สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสคลำพูน Channel นวัตกรรมล้ำหน้า จิตอาสาบริการ เสริมสร้างแรงงานให้อยู่ดีมีสุข สำหรับวันนี้เราจะมาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเด็นข่าวมีอะไรที่น่าสนใจนั้น เราไปติดตามชมกันเลย
วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูน ครั้งที่ สามสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมจามเทวี ศาลากลางจังหวัดลำพูน เพื่อขับเคลื่อนภารกิจ การดำเนินงานเฝ้าระวัง ป้องกันควบคุมโรคติดต่อในจังหวัดลำพูน โดยมีนายวรยุทธ์ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธาน วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมประชุมหารือแนวทาง การแก้ไขปัญหากรณีกลุ่มไรเดอร์ฟู้ดแพนด้าจังหวัดลำพูน ยื่นหนังสือร้องเรียนขอความช่วยเหลือ ผ่านศูนย์ดำรงธรรม จังหวัดลำพูน ณ ห้องประชุมเจ้าหลวงเศรษฐีคำฟั่น ศาลากลางจังหวัดลำพูน โดยมีนายอนุพงษ์วาวงมูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูน ณ บริษัทมูลตะอิเล็กทรอนิกส์ ประเทศไทยจำกัด เพื่อพิจารณาแนวทาง และมาตรการการป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามมาตรการ Bubble and Seal สำหรับสถานประกอบกิจการ โดยมีนายชาตรี กิตติธนดิษฐ์ ปลัดจังหวัดเป็นประธานในการประชุม วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน จัดประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือ ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวัตถุประสงค์ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ ด้านคุ้มครองแรงงาน ด้านความปลอดภัยในการทำงาน ของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ และศูนย์ความปลอดภัยในการทำงาน เขต ห้า เขต หก โดยมีนายวรรณลักษณ์ ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุม วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ร่วมรับฟังการเสวนาผนึกกำลังฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ ผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ ซึ่งจัดโดยกองโรคจากการประกอบอาชีพ และสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมโรค เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการในการจัดการโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมประชุมชี้แจงการบริหารจัดการภายในสถานประกอบกิจการ โดยใช้หลักการจัดการโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบกิจการอย่างมีส่วนร่วม Bubble and Seal ตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูน ให้แก่สถานประกอบการในพื้นที่ตำบลบ้านกลางจำนวน สามสิบ แห่ง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูน ออกตรวจติดตามผลการปฏิบัติตามกฎหมายจ้างงานคนพิการในชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้ออกตรวจในพื้นที่ อำเภอต้นธง อำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอเวียงหนองล่อง และอำเภอเมืองลำพูน จำนวน สิบสอง แห่ง ลูกจ้างคนพิการ จำนวน สามสิบ คน ผลการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมาย พบว่าลูกจ้างคนพิการที่ทำงานในชุมชนทุกแห่ง ได้รับสิทธิตามประโยชน์กฎหมายคุ้มครองแรงงาน สรุปผลการปฏิบัติงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม สี่สิบเอ็ด ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน สิบหก ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน ยี่สิบเอ็ด ราย การติดต่อผ่าน ไลน์ Official สสค.ลำพูน Connect จำนวน สี่ ราย
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
สรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน